โอ้ย เสียงไหม
หัว
นี่แบ่งเอามันออกมานะอยู่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งลูกมันดู ไอ้แบง ไอ้แบง
ลูกมันฝากกันอยู่
โอ้ย เสียงไหม
หัว
นี่แบ่งเอามันออกมานะ
ฮะ
อยากถ่ายรูป โอ้ย
<laughs> อ่ะ จ้า
นี่ แน่
ถุง
ถุงงาน ของลูกได้นั่น
เออถอย
ถุงงาน
ก่อน
ไอ้ตัวไหนอือแต่ตัวผู้ตัวแม่
นี่ตัวแม่กันมึงน่ะ
นี่ตัวแม่
เออ
ว้าเป็นตาฮักแท้
<laughs> อย่า
ยังไม่ลืมตาเลย เป็นตาฮักแท้
มันก็ออกได้สองมือนี่เนาะ
ออกได้2 วันแล้ว นะ ในบักลิโอ
ตัวนี้นี่ตัวนี้
มึงเอ้ย
ไอ้นั่นก็ตัวเมีย
นี่ตัวเมีย
นี่ตัวผู้นี่
ตัวผู้ตัวเดียว
เออ
โอ้
<laughs>
เอ๊ะ ไหน ว้าย นี่ผลงานของบักลีโอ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  มาเบิ่งลูกมึงเร็วเร็วเร็ว นะ ลีโอลีโอ นี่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 ลูกมึงลูกมึงวันนี้เข้ามา เข้ามานี่แหละลูกมึงอ่ะเข้ามานี่ เข้ามานี่ <laughs> นี่คือลูกบักลีโอ ร้อยเอากันเสยว่าอีไอ้นี่ก็จะบ่ติดน้ำเขาซะบ่นี่
บ่ฉีดยาคุม
โอ้ฉีดยาตัวนี้ฉีดยาคุ้มไว้ นี่ลีโอลูกมึงนี่เห็นบ่นี่ เฮ้ย เฮ้ย
มันสิคือเรียวเลยเนาะ
เฮ้ยเบิ่งหน้าตาพ่อกับลูก โอ้ยย่านไปอยู่น้ำแม่คืน เอาให้แบ่งเอา
<laughs>
เรียบร้อยคืน นี่มึงอดทำเป็นหมัน มึงอดทำเป็นหมันมึงเบิ่งบริโอโอ้มึงก็เหี่ยวใส่รถดีดีบักไอ้นั่นนะ